มาเด้อมาเก็บเห็ดพุ่นน่ะเอิ้นกันทวนทวนแล้วพุ่นน่ะ
เหยียบไว้ว่าห้าขวบ
เคลียร์จนนั่น
บ่แม่เหยียบมาเบิดแล้วซะก่อน
เออ เคลียร์จนนั่นแปนเบิด
สองปีนว่ะ
พุ่น อีหยังล่ะ มึง เคลียร์จนนั่น ปลาแปน
เหยียบบักแดง
อุ้ยก้อยนี่มึงแม่อุ้ย รอบักใหญ่หนึ่งยายอ้ว
บ่เห็นน่ะสิมาลาหนาก็ยายเด็ด
เออยายเพชรเก็บเอาแล้วก็มาลาดหนาเล่า
อีหลีแล้ว กูตั้งใจมาลาดหนาแล้วกูเหยียบมาบ่แม่
ผู้เดียว
ทะเลทะเลมา
มึงแน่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 ยายอ้วนแล้วนางเก็บเอาละ เหยียบไปหายายเพชรกันมึงแน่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 อุ้ยบ่มันเหยียบแตกอยู่บ่ดังปัวปัวอยู่
ใส่
ปาดก้อยหมูนี่ปาดก้อยหมูนี่ก้อยมาหยาดแล้วแม่ก้อยก้อยหมูนี่ก้อย เรามาสนใจไปแล้ว
บ่พี่ผู้ใดกอดมึงอะ
ว้า ว อุ้ยละหมานเด้อนี่เฮ็ดตะโลแม่ โอ้ยหาว่ามันหาเฮ็ดผอแม่สู ไปน้ำเนี่ยอยู่ไสละบัด ยายอ้วนจะคือนางงามแท้
กูปวดขาปะ
<laughs> เบิ่งทานนางหาเห็ด โอ้ยปานนี่ก็บ่มีไผได้นำแล้วคันสิเฮ็ดคักปานนี่ เบิดแต่นำหมู่เจ้าสามสี่คนนี่ล่ะ เคลียร์บัดเนี่ย
กูว่ามึงจมหรอปะจ๊ะ
จักไปอยากเมื่อกะสร้าง
หัวกูเด้
นี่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 ดอกน้อยๆ
หัวกูแล้วบอกกล้าจมหลงเขาแล้วอยู่นี่
ได้การบ่ อุ้ยนี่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 ก็แม่น เขาเอิ้นมาเคลียร์เขาบ่เอิ้นมาเก็บเด้นี่อ๋ออ๋อ
โอ้เสื้ออันนี้อ๋อ
อ๋อ สิบอกว่าขั้นไม้ไผ่ทางตานี่คุ้มค่าบ่นี่ นี่ เห็ดตาโลพี่น้องเห็ดตาโลออก ยายอวดว่าฝากคลิปนี้ไปถึงยายตุ๋ยใครชื่อยายตุ๋ย ยายตุ๋ยมาด่วน ยายอ้วเขี่ยไว้ให้แล้วมาวันหลังน่ะคือไม่ต้องเขี่ยใบตองนะ ยายอ้วเขี่ยให้หมดแล้วกับยายเพชรนั่น
แบบ แบบดีเหรอวะ
แบบแปลนเลยวันหลังคุณมาแล้วคุณเก็บได้เลยนะคุณไม่ต้องเขี่ยใบตอง
เก็บเอาโลด
<laughs> อยู่ใส่เหรอยายเพชรเราบอกบ่ปากเด้อเราแบบมางงมาแงงเอาแบบพูดเดียวแล้วเลยแบบบางทีหลานแล้วอยู่แต่มองนี่นะเราบ่ไปใส่เลย
อยากเกีย
ก้อยมึงหนีไปมองอื่นในเปียง
บ่พี่กูเก็บอยู่
ไม่
แม่ให้ปวกกับเกิดดอกนึง
ก็โจทย์แม่ เอาคือบ่เอา
เอามันเอาบ่ได้ให้บอกกูเคลียร์
<laughs> ไปหันลบไปเบิ่งแหน่ตัวนั้นมึงกับบ่คือบ่ซอยแม่มึงทำมาหากินอีดำ
เนี่ย
นอนเฝ้าพร้อมพุ่นน่ะ
เสากล้วย
โอ้มาซื้อเสากล้วยบ่
เออ
น้องเฉากล้วย
เอาบ่ละบ่นี่
โอ้ยยายอ้ว อ้วอ้วอ้ว
อีเล็กอีข่อยว่าเดียวหยังไง
อ้ว ก้อย
บ่มื่นตาเนาะเพราะว่า
ก้อยก้อยก้อยบักใหญ่นะ นี่ยายอ้วยังเหยียบไปเนาะ
กูบ่ได้เหยียบเด้
แต่สูหันละติ
กูมานี่ไม่จะมึงอะไรนี่
แต่สูหันละ ยายอันเพชรว่าให้ไปทายอันนั้นเนาะก็เลยเหยียบไปปุ้ยนี่ก็แม่นเฮ็ดเด้อก้อยหนีไปหยัง เดี๋ยวเบิ่งละมีมาแต่ผู้อันน้ำกัน แต่เพิ่นกะยังกะ เฮ็ดหยังบัดนี้ เอาเฮ็ดบ่ยายอ้วตัวเฮาคือบ่ได้เก็บนั่น
อ่าไม่เหยียบไว้ก็แบบเก็บเอา
แม่เหรอ แม่แล้วต้องไป
บัดเทื่อเฮาก้าวออกเพิ่นละเห็นเฮ็ดแหม
ตัวเราไปเหยียบไว้บ้าง
เอ้ยเนาะ
เขาบอกว่าได้หอดเด้อ
เอาเพิ่นหรอบ่แม่แค่นี้
ปาดพุ่นน่ะ
ถ้าคนดูเลย
มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ดพุ่นน่ะ ได้เต็มถุงพุ่นโอ้ย
ยายล่ะอ่านเหรอ
จักแล้วท่านส่งให้เราด้วยนั่น
โอ้ยหาตุ่มมึง
คลิปนั่น
คุณทายห้าสิ
หาย
ตายให้ซื่อๆ
แตก ตรงแม่
พูดพี่น้องมาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดเห็ดตาโลน้ำกันผู้หนึงก็ได้ในขู่พุ่น ได้สองถุงมา เอาใบใหม่ใส่หัวกันนะ
เออ
<laughs> คือหมนดีแท้ ผู้อันนี้ก็บ่ได้เก็บเห็ดซื่อๆได้รับจ้างถางป่าพร้อมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิสนใจสิเอาไปถางป่าเบิ่งเนี่ยนี่แปลนเบิดละเออเติดเลย